ประกาศ ท่านที่จะมาซื้อของ ให้กรุณามาจับจ่ายใช้สอยได้ที่ตลาดนัดด่วน น้องพวกนี้ปีเมียจริงถ้าน้องแน่จริงเรามารักกันไหมน้องใกล้ก้องรูตีลาดนัดปีเล่นอีกวัดอยู่หลังลาดใจลูกเต้าน้องร้องคนไม่ปลื้อปีไม่ตื้อพอปีเลี้ยงได้ถ้าต้องเรานั้นไม่ขี้กลานอีกไม่นานเราคงสบายถ้าว่าน้องคิดถึงพวกเขาตอนน้องเอาปีช่วยป้อนกายกาเต้นตอตาน้องต้องการนี่ทิ้น7,000ปีจะหยอกให้ถ้าไม่พอปียังมีรถที่พ้นไม่หมดน้องเอากาได้บ้านก้องปีลังย้ายเตาตั้มเขาเรียกว่าน้ำดำด้วยไม้ไผ่ลูกก้องน้องพ่อโตเป็นเจ้ามาไม้ใครเอาปีเมากาได้น้องไปคิดมาแลให้ดีโปรโมชั่นนี้สุดยอดแค่ไหน